โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย เอ้า ฟ้าวส่วงฟ้าวไซ พ่อใหญ่ ฟ้าวส่วงฟ้าวเซา ฟ้าวส่วงฟ้าวเซา สิไปหาบางมาสู่ลาบ
เซาเด้อ
เออ
มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วแหละ ได้ยินเว้าอยู่บ่
ลาบบางสู่กินว่าซั่น ลาวอยากกินลาบบาง ไสล่ะเอื้อยน้องป้องปาย มา มา โอ้ย อีหยังน้อบาดนี้น้อ คือมีแต่แนวมันแต่ทั้งใต้ทั้งเทิง ไปจั่งใดเมี้ยน เมี้ยนของเมี้ยนเครื่องเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน
จ้า
โอ้ย เขาเจ้าขึ้นมาแต่เมืองบ่
จ้า
พ่อใหญ่ เมื่อวานนี่ก็ลงไปเบิ่งยายต๋อย มื้อนี้ก็ขึ้นมาเบิ่งพ่อใหญ่ เอ้า เมี้ยนซั่น โอ้ จักแม่นหยังแม่นยาเว้ย มันอากาศแฮงฮ้อนเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง หลง มึงอย่าเมี้ยนซอยกู
จักแม่นหยังแน่ โอ้ย มาบ้านงวดนี้คือเป็น เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน เฮือนมันฮก เมี้ยนให้ลาว รถอีหยังเขามาส่ง รถโรงพยาบาลบ่ เออ เออ ใส่ออกซิเจนมาเลย
เออ เพราะว่าลาวน็อกไปเทื่อนึงแล้วนั่นนะ
โอ้ย เอา เอา
ฉีดยากระตุ้นให้พอได้ฮอดบ้าน
พอได้ฮอดบ้าน
เออ คันบ่ฮอดก็ซ่อยบ่ได้
เอ้า
ตัวใหญ่ตัวนี้อีกไปพุ้น
เมี้ยนออกไว้ยังนี่ นี่ซุมหกๆ นี่เฮานี่
หั่นแหละ
ใส่ละผู้น้อยผู้หนุ่ม
เอาออกไป ฮ้อนอันนี้แม่ มึงเฮ็ดอยู่นี่บ่ได้ดอก มันฮ้อน
เนาะ ฮ้อนหลาย
พ่อก็เอาไปเฮ็ดเฮือนเจ้าก็ได้ บ่เป็นหยังดอก
ต่อบ่อยู่ในเฮือน คือว่ามีฮังต่อ
ออกแล้วพุ้น ฮังต่ออยู่เฮือน
เออ เออ เอาสว่าแน่ มันอยู่ไสก็ฮังต่อ ยาย
โอ้ย มันหนีแล้ว
เขาเอาไปแล้วบ่
เออ
เออ ใครอยู่ซั่น มา มา ลูกหลานมาเบิ่งมาแยงนำกัน มาเก็บมาเมี้ยน จักหน่อยมาฮอดติซั่น ออกมาแต่จักโมงล่ะยาย
มาว่างั้น
รถน่ะ
จักโมงวันนี้มันโทรมา ว่าหั่นก็เอิ้นพ่อนี่ ลืมเบิ่งนาฬิกา
เอา เอิ้นมาลูกเต้าเล่าขอ โอ้ยเนาะ เมื่อยเด้ เขาโทรลัดมาบ่ทางพุ้น เอ้า ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ โอ้ย ฮ้อน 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 แฮงฮ้อน แฮงแดด เมื่อวานก็ลงไปเบิ่งทางส่งใต้ มื้อนี้ก็ส่งเทิง โอ้ย อากาศแฮงฮ้อน บ่ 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 พอละ พอละ โอ้ย อย่าให้มีหลายเถาะ ให้เมื่อยใจ
แล้วมันจะมาส่งกลางอีกแล้ว
โอ้ย ผู้ใดล่ะส่งกลาง
มีท่านแต่ว่า
โอ้ย ว่าไปอีกแล้ว อย่าฟ้าวว่า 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 ซุมอยู่วัดแล้วเบิดแล้วบ่ ซุมอยู่วัด
ฮะ
ซุมอยู่วัด
เออ ไปแผ่แล้ว เพิ่นยังขึ้นหลังคาอยู่
เออ เอาซั่น
ไปได้ต้นก็ยัง
เออ กำลังมา มาเอารถไปเอาถังออกซิเจนก่อน ไปพุ้นละ เขาเจ้าอยู่เฮือนพุ้น เขาเจ้าอยู่เฮือนพุ้น ไป เขาเจ้าถ่ากันอยู่เฮือนสนั่นอยู่พุ้น ไป ไป ข่อยมาเอารถสิไปเอาถังออกซิเจนก่อน ว้าย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาถังออกซิเจนมาไว้ถ่าก่อน เพราะรถโรงพยาบาลสิมาส่งเพิ่นนะครับ ไป นี่ละบ้านเฮา เบิ่งแยงกันไป ออกจากเฮือนก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย มื้อวานกับแม่ใหญ่ทางใต้ มื้อนี้กับพ่อใหญ่ทางเทิง โอ้ย อากาศแฮงฮ้อน ผู้เฒ่าผู้โถก็ดี ใส่ละผู้สิไปนำ คนมาหลายแล้วเด้นี่ เอามา มา มาซะนะ เมี้ยนแล้วเบิดแล้วเนาะ เฮือนน่ะเนาะ ไปซั่นเฮา ไปอนามัยนี่เนาะ
อนามัย อนามัย
ครับ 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 ไป เดี๋ยวไปเอาถังออกซิเจนมาไว้ถ่าเพิ่นก่อน นี่ถังออกซิเจนบ่แนวนี่ มา ไปเอาอยู่อนามัยมา เขาเจ้าใส่จังซี่เนาะ ซุมื้อนี้เนาะ บ่ได้ใส่ถังใหญ่ๆ เนาะ <laughs> อันนั้นสายหูดัง ไป เอาไปเตรียมไว้ จักหน่อยก็มาฮอด
คือบ่แม่นเนาะ
เอารถเดี๋ยวผมสิลากไปดอก มันมีล้อแล่นอยู่นี่ บ่ รถเด้อ ไป เอาปูบ่นอนไว้ถ่าแล้ว มาฮอดบ่ต้องนอนนะ ให้ลาวลุกแล่นโลด จังว่ามาฮอดนั่น ให้ลาวแล่นโลด
โอ้ย แล่นโลดแหละค่ะ
ผ้าห่มบ่นี่ เอามาไว้ข้างติผ้าห่ม เทื่อลาวได้ตุ้มนะยาย มา อันนี้ปูไว้ให้ลาวแล้วเนี่ย หม่องนอนลาวมาพี้ อันนี้ เอ้ย เทื่อเขาได้ตุ้มได้ห่ม เอา เบิดแล้วบ่ โอ้ เหงื่อแตกย้อนอยู่นี่ เอา เตรียมมานอนไว้แล้ว บ่ให้นอนดอก มาฮอดให้ลาวลงจากรถแล่นโลด โอ้ ทางพี้ก็คักเนาะ เขยเนาะ พุ้นน่ะ
เอาไว้ใส่นี่
จักอิหยังนี่ล่ะ ให้เขาเจ้าเมี้ยนซะก่อน ผู้อันเฒ่าผู้โถเพิ่นเนาะ จักสิว่าจั่งใด เฮาเมี้ยนบ่เป็นเด้ มันอึกกระทึกคือความไรนี่
ต้องเทิร์นขึ้นเป็นเนาะ แม่น เทิร์นเอาเนาะ
เฮาเมี้ยนแต่ของเฮาซะก่อน รถสิฮอดแล้วเด้ เดี๋ยวนี้จังว่าฟ้าว จะได้ถังออกซิเจน ข่อยเอาเข้ามาไว้ในก่อน เอามาฮอดเฮือนฮอดซานละบัดนี้
ให้เพิ่นถือพัดลม
มาทางพี้ มาทางพี้ ยายมาทางพี้ พัดลมอยู่
พัดลม บ่มีหน้าต่าง
ไป ไปคุยกับไปออกกับลาวเบิ่งดูบัดนี้ ไป ต่อออกซิเจนต่อหยังให้แล้ว
ไปเข้ามา ลุงต้น
เอ้ยน้อง อ้ายน้องเข้ามาเด้อ
มาหาได้ ลาวสาวได้นี่
มาคุยนำลาวได้นี่
เออ ฮ้อนบ่ ลาวสาวแฮงแล้ววะ
เด้อ เป็นจังได๋
ซ่านแล้วล่ะ
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่นั่น ลาวเว้าอยู่นั่น
ก็ได้ยินอยู่ เว้าบ่ได้
ฮอดเฮือนเฮาแล้วเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เว้าบ่ได้
ลาวอยากเว้าอยู่ ลาวเว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้
เป็นจังได๋ คุยกันฮู้เรื่องอยู่บ่ เว้ากันฮู้จักความอยู่บ่ เออ ไคอยู่ซั่นน่ะ อื้ออยู่ อื้ออยู่
ขอกินลาบบางค่ะ
ลาบบางคือเก่าอยู่บ่ โอ้ ลาวยังอยากลาบบางอยู่
เออ เรื่องหัวแล้วว่าหั่นนี่
หัวได้แล้ว โอ้ย จักหน่อยลาวก็ลุกแล่นเท่านั้นล่ะ จักหน่อยลาวก็ลุกแล่นเท่านั้นล่ะ
เออ ก็น้ำตาก็พี่ๆ ใจอยู่
อย่าฟ้าวลูบอันหนักเลยเด้อล่ะ น้ำน่ะ พัดลมแฮงอยู่เด้ ค่อยๆ เอา เออ จิบใส่ปากลาวนั่นซะก่อน
เห็นบ่ น้ำนั่นอยู่ในอันนี้แล้ว มันลาวกลืนอยู่นะ ใส่อีกแน่
มันหยังคือแดงหวดๆ
ใส่เทื่อละหยด
แบตเบิดบ่ เสียบปลั๊กบ่เข้าบ่จักเว้ย
เว้าบ่ม่วนเนาะ เป็นตาซัง ขอโทษเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ลูบบาง โอ้ ลูบน้ำ
ขออโหสิ อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ความเว้าความจา ความในใจจังได๋ก็เว้าเอาโลดแม่ใหญ่เฟย
อ้ายน้องพี่น้องป้องปายมาเบิ่งนำกัน ลูกเต้าลูกหลาน เฮ้ย อากาศแฮงฮ้อน
คนนั่นล่ะ ผัวเมีย ข่อยว่าบ่ม่วนข่อยน่ะ เอาว่า โอ้ เจ้าเจ๊บ่เป็น
ฮะ หลอดไฟ ต้องถามเกษตรแปะหลอดไฟนี่ ถามเกษตรแปะหลอดไฟ บาดนี้สายก็อยู่นำแปะเบิด เพราะว่าให้บักแปะดูแลเบิดแล้วของข่อยนั่น หลอดไฟแน่ อันสายไฟแน่อยู่นำแปะเบิด แต่ว่าแคร่อยู่เฮือนแม่ย่านาง แคร่ใหญ่สองอันนั่น มันหนัก มันต้องใช้คนหลายแคร่น่ะ บ่เอาแคร่มานั่งกันซื่อๆ นะ เทื่อผู้มาเยี่ยมมายามนี่ละ
เว้าแบบว่าระยะไกลๆ
เทื่อผู้มายามลาวยามมื้อแลงมาส่องเบิ่งหั้นนะ พอได้นั่งแคร่นั่งหยังซั่นดอกว่า
เยี่ยมมาหยังนี่แหละ
คันเอาแคร่มาก็ดีกันนี่ หม่องนั่งนี่มันจั่งสิมีหม่องนั่ง บ่ได้แม่นว่าหยังนะ เอาไว้พี่น้องเทื่อทางใกล้ทางไกลมายามไข้ยามป่วยกันนี่แหละ พอได้นั่ง เบิ่งกันไปแยงกันไป พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอาลูกหลาน
เว้าความจาลางเทื่อมันก็เว้าบ่ม่วนล่ะ ไผมันก็ได้
เอา ขอขมาลาโทษลาว
ถือโทษโกรธเคือง ให้อโหสิให้เบิดสู่ผู้สู่คน น้องก็ได้ เมียก็
เอ้า มาละแม่ ประธาน อสม. แม่ โอ้ย แม่ ข่อยต่อฮูดังลาวจนแล้วแม่ เจ้าจั่งมาแม่
เอา เจ้าคือบ่ให้เขาต่อให้
บ่ บ่ ต่อเองโลด เป็นอยู่แม่ ข่อยก็เป็นกู้ภัยอยู่แม่ บู๊ย <laughs> ต้องประธาน อสม. ตั๊ว ดูแลตั๊ว เบิ่งดูมันฮ้องกรี๊ดๆ มันแปลว่าหยังมันฮ้องอยู่
เออ มันบ่เป็นหยัง
บ่ เออ เอาซั่น
มีอีกสองเรื่อง สังกะสีถูกข้างมันแผ่นเดียว